สวัสดีค่ะ แอดวานค่ะ ก็ episode นี้เรามาต่อตอนที่ 4 กันเลยนะคะ ของเรื่องชิงลั่วค่ะ อี้ชิงลั่วนะคะ ชื่อเต็มของนางเอกของพวกเราเนี่ย ก็กับเย่ชิวตูแล้วก็โมเซียงค่ะ ก็เดินทางออกตามหาหนันนาน เอ๊ะลูกหายไปไหนนะคะ หนันนานหาย เมื่อตามมาถึงในป่าค่ะ ก็พบศพของทหารองครักษ์2คนที่ตาย ก็คือคนของทางการนะคะที่ตาย แล้วก็การตายเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนแส้นั่นเองจากนั้นภาพก็ตัดกลับไปที่ห้องโถงของเรือนชุมนุมหมอนะคะ ที่ตอนนี้ก็อี้สือค่ะ ก็รู้เรื่องที่อี้ชิงลั่วเนี่ยออกไปตามหาหนันหนานแล้ว แต่ว่าตนเองไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดหมอผีที่กำลังทำการรักษาแม่นางเซียงหลิงอยู่ เขาจึงได้แต่ทำท่าเครียดค่ะ ขมวดคิ้วอย่างเครียดๆเท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะภาพก็ตัดเข้ามาในป่าที่ตอนนี้ทั้ง3คนนะคะ ก็คืออี้ชิงลั่ว เย่ชิวตู่ แล้วก็ม่อเซียงค่ะ ก็เห็นว่าเด็กชายหนันหนาน่ะถูกมัดตัวนะคะ ติดอยู่กับต้นไม้อยู่ข้างหน้าโน่น ชิงลั่วก็ดีใจมากค่ะ ก็กำลังจะวิ่งไปหาหนันหนานนะคะ แต่ว่าก็ถูกเย่ชิวตู่ห้ามไว้บอกว่ามีกับดักนะ มีคนซุ่มอยู่ เพื่อไม่ให้ชิงลั่วนะคะ ได้รับอันตรายเนี่ย เย่ชิวตู่ก็จึงออกไปเผชิญหน้ากับคนที่ถือแส้มีแส้เป็นอาวุธชื่อว่าเหลียนหุนนะคะ เหลียนหุนนั่นเอง ก็ชิงลั่วค่ะ ก็จึงมอบมีดสั้นให้เล่มหนึ่งด้วยนะคะ ให้กับพระเอกไปบอกว่าเนี่ยอาจช่วยท่านได้ในยามคับขัน ก็ในขณะที่นะคะ เย่ชิวตู่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกับเหลียนหุนอยู่นั้นเนี่ย ชิงลั่วค่ะ แล้วก็โม่เซียงก็สังเกตเห็นว่ามีคนลึกลับนะคะ แอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ พร้อมกับไอ้หน้าไม้ค่ะ พร้อมจะยิงนะคะดังนั้นเนี่ยนางจึงปล่อยแมลงป่องพิษออกไปให้ไปกัดทั้งสองคนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ โมเซียงเนี่ยก็ตามไปฆ่าด้วยค่ะ คือเอาดาบไปแทงไอ้คนที่ซุ่มๆอยู่นะคะ ตายหมดเลย เมื่อชิงลั่วค่ะ เห็นว่าแบบทางปลอดโปร่งแล้วนะคะ นางก็เลยรีบไปแก้มัดให้กับเด็กชายหนันหนาน พอแก้มัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็หันไปเห็นว่าเย่ชิวตู่พระเอกของพวกเรานะคะกำลังถูกขังอยู่ในไอวิชาฝุ่นคลุ้งตลบเลยค่ะ ของไอเหลียนหุนเนี่ยนะคะ นางก็จึงโบกมือค่ะ ส่งพิษสีม่วงเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เย่ชิวตู่เนี่ยมีโอกาสใช้มีดสั้นอันคมกริบนะคะที่ชิงลั่วให้มาเนี่ยเอาไปฆ่าปาดคอเหลียนหุนตายสนิทไปเลยค่ะ จากนั้นก็พบว่าที่หลังของเหรียญหุนนะคะ ก็มีรอยสักรูปเรือใบอยู่ด้วยค่ะ อี้ชิงลั่วค่ะก็นำหนันหนานนะคะกลับมายังเรือนที่จัดการชุมนุมหมอค่ะอีกครั้งหนึ่งพวกเขาก็เห็นคนที่อ้างว่าเป็นหมอผีนะคะกำลังเสแสร้งทำเป็นรักษาอาการป่วยของแม่นางเซียงหลิง ชิงลั่วค่ะก็ดูป้าดเดียวนะคะก็รู้เลยว่าเนี่ยคนเนี้ยกำลังใช้เทคนิคไอ้ ร้อยไหมเลือดนะคะเพื่อควบคุมแม่นางเซียงหลิงนี้หมอผีตัวปลอมเนี่ยค่ะก็รีบเขย่ากำไลข้อมือเลยนะคะเพื่อออกคำสั่งให้แม่นางเซียงหลิงเนี่ยอาละวาดค่ะก็คือเข้าไปทำร้ายชิงลั่วนี่เย่ชิวตู่ค่ะที่คอยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะก็รีบกระโดดค่ะเข้าไปถีบแม่นางเซียงหลิงออกไปก่อนที่นางจะเข้าไปถึงตัวชิงลั่วนะคะก็เจอถีบเลยค่ะถีบจริงๆ <laughs> จากนั้นค่ะหมอผีตัวปลอมนะคะก็เลยถูกกระบี่ของเย่ชิวตู่เนี่ยเฉือนไปที่หลังฝ่ามือด้วยนะคะเป็นแผลเลยแล้วก็ถูกจับล็อกได้ในที่สุดค่ะโดยสี่เทพบุตรผู้ติดตามของหมอผีอี้ชิงลั่วนั่นเองนะคะ ก็ทั้ง4คนเนี่ยค่ะ4ผู้ชายหนุ่มๆที่มานี่นะคะคือมาเพราะว่าถูกข้อความที่ถูกส่งออกไปโดยเด็กชายหนานๆนั่นแหละค่ะส่งออกไปพวกนี้ก็เลยเข้ามานะคะส่วนแม่นางเซียงหลิงเนี่ยก็อาละวาด อยู่นั้นน่ะก็โดนเข็มของชิงลั่วค่ะก็ฟาดเข้าไปนะคะสกัดจุดอาละวาดไว้ละก็สลบไปเลยค่ะเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วนะคะชิงลั่วก็นำเอายาบัวหิมะที่กลั่นปรุงออกมาเป็นยาเม็ดได้เม็ดหนึ่งค่ะเม็ดใหญ่เหมือนกันนะคะก็ป้อนเข้าไปในปากของแม่นางเซียงหลิงโดยที่มีเด็กชายหนานๆค่ะคอยส่งเสียงให้กำลังใจแม่นางเซียงหลิงอยู่ข้างเตียงนะคะแล้วก็ในที่สุดค่ะเซียงหลิงก็ฟื้นแล้วก็หายเป็นปกตินะคะโอ้โหยาวิเศษจริงๆ เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะก็ทำให้อี้ฉือนะคะรู้ว่าเนี่ย อี้ชิงลั่วเนี่ยก็คือหมอผีตัวจริงค่ะกุยยี่นะคะกุยยี่ก็ในระหว่างที่คุยกันนะคะสองคนก็คือชิงลั่วเนี่ยก็นำเอาหยกสีเขียวที่ตัวเองมีติดตัวเนี่ยมาให้กับอี้ฉือได้ดูแล้วก็ถามว่านี่ท่านเคยเห็นไหมหยกแบบเนี้ย อี้ฉือค่ะพระรองนะคะก็บอกว่าเขาอ่ะไม่เคยเห็นเลยจากนั้นค่ะชิงลั่วก็ถามอีกว่าแล้วมีเรื่องอะไรอีกคือนางอยากรู้นะคะนางอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตของคนที่ชื่อหานเซียงฉุยนั่นน่ะแล้วมีเรื่องอะไรอีกที่เกี่ยวกับนางคนนั้นนะคะเรื่องอะเช่นความสัมพันธ์ระหว่างสองคนในตอนที่เป็นหานเจียงฉุยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็อี้ฉือค่ะก็ตอบว่าเขาก็ได้ยินมาว่าเนี่ยเจ้าอะแต่งงานนะคะจากนั้นสามีก็หย่าแล้วหนีไปเลยอี้ชิงลั่วค่ะพอได้ยินก็โกรธมากเลยนะคะที่นางกลายเป็นผู้หญิงคือเป็นภรรยาที่ถูกหย่าร้างอะค่ะ <laughs> โกรธเลยนะคะ ทีนี้อี้ฉือค่ะพระรองก็ยังกล่าวต่ออีกว่าเนี่ยผู้ชนะเลิศในงานชุมนุมหมอครั้งนี้จะต้องไปรักษาซางซูเย่ห้าวหลาน แต่ว่าอี้ฉือเขาก็กังวลว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนนั้นตระกูลอี้ก็แต่งงานกับตระกูลหาน แล้วเลิกกันไป แล้วตอนนี้ต้องกลับมาพัวพันกันอีก อี้สือก็สงสัยว่าเนี่ยคนของตระกูลอี้เองนั่นแหละที่เป็นคนปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับหานเจียงฉุยนะคะ หานเจียงฉุยก็คือชื่อเดิมของอี้ชิงลั่วนะคะ เพื่อที่ทางไอ้ตระกูลอี้จะไปแต่งงานใหม่กับลูกสาวของเสนาบดีในเวลาต่อมา อี้ชิงลั่วค่ะพอได้ยินก็โกรธมากเลยค่ะที่ถูกเหยียดหยามขนาดนี้นะคะ ก็จึงต้องการที่จะเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อหาความจริงนั่นเอง อะแต่พวกเราสังเกตนะคะ คือถ้านางเอกชื่อว่าหานเจียงเฉีย แต่ก่อนก็คือนางเอกแซ่หาน แล้วตอนนี้นางเอกเขาจำได้ว่าตัวเองอ่ะแซ่อี้นะคะ เรียกตัวเองว่าอี้ชิงลั่วเนาะ อ่ะมีแซ่อี้หลายคนมากเลยอ่ะเรื่องนี้ ต่อค่ะ จากนั้นนะคะ เย่ชิวตู่ค่ะก็มาที่คุกค่ะ เพื่อจะมาสอบสวนไอ้หมอผีตัวปลอมตัวนั้นน่ะนะคะ แต่พอมาถึงคุกก็กลับกลายเป็นว่าหมอผีตัวปลอมอ่ะก็คือเป็นผู้ชายปลอมตัวมาแล้วก็แบบกินยาพิษตายไปแล้วค่ะ เย่ชิวตู่ก็จึงรู้ว่าอ้าวมีการสลับตัวไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็นึกย้อนภาพเมื่อกี้ค่ะ คือเขาเดินสวนกับคนที่มานำเอาไอ้หมอผีตัวจริงไปนะคะ เขาก็เลยรู้แล้วว่าหมอผีผู้หญิงตัวปลอมนั้นน่ะถูกช่วยออกไปแล้ว ก็จึงรีบตามออกไปทันที เย่ชิวตู่พระเอกค่ะ ก็กังวลว่าเนี่ยหมอผีตัวปลอมเนี่ยกำหนดเป้าหมายชีวิตนะคะ เป้าหมายไปที่ชีวิตของชิงลั่วนั่นเอง ก็หลังจากที่เขาฆ่าคนที่ช่วยหมอผีตัวปลอมให้ออกมาได้แล้วเนี่ย เขาก็เปิดดูค่ะ ก็พบว่ามีรอยสักรูปเรือใบด้วยเช่นกันนะคะ เอ๊ะสักกันหมดเลยอะมีรูปรอยสักรอยเรือใบอยู่ด้านหลังคอนะคะ เขาก็รีบวิ่งค่ะ วิ่งไปหาชิงลั่วทันทีเลย แต่พอมาถึงที่พักของชิงลั่วนะคะ ก็กลับพบจดหมายที่เขียนทิ้งเอาไว้ว่าเนี่ย ชิงลั่วพาหนันหนานไปเมืองหลวงแล้วนะคะ อีสือก็ไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะ เย่ชิวตู่แล้วก็ม่อเซียงก็จึงรีบตามไปเลยค่ะ นี้ในตอนนี้นะคะ อี้สือก็พาชิงลั่วแล้วก็หนันหนานเนี่ยเดินทางมาพักณจุดครึ่งทางก่อนถึงเมืองหลวงนะคะ เรียกว่าโรงเตี๊ยมฟู่หลง นี้ชิงลั่วค่ะ ก็พอเข้าไปในโรงเตี๊ยมแล้วนะคะ ก็กำลังจะหาอะไรทานกัน ก็เห็นถึงความไม่สะอาดของโต๊ะแล้วก็สถานที่นะคะ ก็ทำให้ผู้ช่วยหนุ่มๆทั้ง4ของอี้ชิงลั่วนะคะ ก็รีบจัดโต๊ะใหม่นะคะ แล้วก็มีวาง prop ใหม่ด้วย prop มีสลักชื่อด้วยนะคะ ก็วางไว้ให้แบบ ชิงลั่วเป็นแบบแผนเลยทีเดียว ขณะเดียวกันค่ะ เย่ชิวตู่นะคะ พระเอกของพวกเราก็ตามมาทันที่โรงเตี๊ยมฟู่หลงพอดี ก็ตอนแรกทหารไม่ยอมให้เข้านะคะ ก็เลยต้องให้โมเซียงโชว์ป้ายค่ะว่าเขาคืออี้หยางจิน ทหารก็เลยต้องแบบให้เขาเข้าไปข้างในนะคะ ตำแหน่งใหญ่ค่ะ พอเย่ชิวตู่นะคะ เข้ามาถึงโต๊ะที่ทั้งสามนั่งอยู่เนี่ย เขาก็ชักกระบี่ออกมาค่ะ ทาบไปที่คอของอี้ฉือทันทีเลย จากนั้นนะคะ เย่ชิวตู่พระเอกเนี่ยก็รีบเข้าไปแบบเปิดเสื้อผ้าค่ะ คือเปิดคอเสื้อของอี้สือเพื่อจะค้นหารอยสักรูปเรือใบนะคะ จนชิงลั่วที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็สงสัยว่า เอ๊ะ นี่เจ้าเย่เพียนโจคนนี้สงสัยจะได้ทั้งหญิงและชายเลยเหรอ ก็คือลวนลามได้ทั้งผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ <laughs> นางเอกก็คือคิดว่าเป็นโจรบ้ากามอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็นางก็ยังสงสัยอีกว่า เอ๊ะ ทำไมอี้สือเนี่ยถึงยอมให้เย่ชิวตู่ค้นตัวแบบนี้ได้ล่ะ คืออี้สือเขาก็เป็นคนของวังหลวงนะคะ ก็ตำแหน่งของใครใหญ่กว่ากัน นางก็เลยอยากรู้ค่ะว่าเย่ชิวตู่เนี่ยแท้จริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่นะคะ นางก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวจะต้องมาดวลเหล้าดีกว่า หลอกดวลเหล้าแล้วเดี๋ยวนางก็จะได้หลอกถามความลับนะคะ แต่ว่า หลังจากดื่มกันไป3รอบนะคะ คนที่เดี้ยงคนแรกเลยก็คือนางเอกค่ะ อี้ชิงลั่วคนที่คิดแผนนี่แหละค่ะนางก็ล้มลงก่อนเลยนะคะ เย่ชิวตู่พระเอกของพวกเราค่ะ ก็รีบเอามือของเขานะคะ เข้าไปรองรับใบหน้าของชิงลั่วก่อนที่หน้านางจะถึงโต๊ะค่ะ คือนางฟุบไปแล้วนะคะ มีความใส่ใจเนอะ นี่เย่ชิวตู่ค่ะ ก็ดวลต่อกับอี้ฉือนะคะ นี้อี้สือเนี่ยเขาก็เมาค่ะ แล้วก็พูดขึ้นว่าเนี่ยนะ เขากับชิงลั่วเนี่ยเป็นคู่รักกันในวัยเด็ก แต่ว่าเย่ชิวตู่ก็พูดขึ้นว่า แต่ว่าข้าว่านางสนใจแล้วก็ทุ่มเทให้กับข้ามากกว่าเจ้านะตอนเนี้ย โอ้โห มีการข่มกันนะคะ ทีนี้ค่ะ อี้สือเขาก็เถียงตอนที่ทางยังเมาๆอยู่เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีทางยอม เขาไม่ยอมหรอกที่จะให้เย่ชิวตู่พรากชิงลั่วไปจากเขานะคะ พอพูดจบค่ะ อี้สือก็แบบทรุดตัวสลบไปบนโต๊ะนั่นแหละนะคะ ก็คือเดี้ยงไปแล้วค่ะ <laughs> สรุปว่าการแข่งขันดวลเหล้าในครั้งนี้นะคะ คือพระเอกของพวกเราค่ะ เย่ชิวตู่ชนะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็เย่ชิวตู่ก็เลยอุ้มค่ะ พาชิงลั่วเนี่ยไปนอนในห้องของนาง นี้อี้ชิงลั่วนะคะ ที่เมาอยู่ค่ะ ก็นอนแล้วก็เรียกชื่อด้วยนะคะ เรียกชื่อของเย่ชิวตู่แหละ เย่ชิวตู่ได้ยินก็ยิ้มเลยค่ะ พระเอกเรายิ้มเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือระยะห่างของทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มสั้นลงค่ะก็เย่ชิวตู่ก็ก้มลงไปนะคะ ว่าจะไปจูบชิงลั่วนั่นแหละ แต่เปลี่ยนใจค่ะ เลื่อนขึ้นไปจุ๊บที่หน้าผากพอนะคะ ก็คือจุ๊บที่หน้าผากเนาะ จูบผู้หญิงตอนเมามันไม่คูลค่ะ มันไม่คูลต้องไปจูบหน้าผากก็พอนะคะ จากนั้นค่ะ เขาก็ลุกขึ้นนะคะ เพื่อจะออกไปจากห้อง แต่ก็คาดไม่ถึงค่ะ ถูกนางเอกของพวกเรานะคะ ชิงลั่วค่ะ ล็อกคอกดลงมานอนข้างๆนางเลยนะ ฉากนี้ตลกสุดๆค่ะคือดิ้นไม่ได้เลยอ่ะพระเอกดิ้นไม่ได้เลยถูกล็อกคอมาอย่างเหนียวแน่นสุดๆเลยนะคะ จนเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะเย่ชิวตู่ที่นอนอยู่บนเตียงคู่กับชิงลั่วนะคะชิงลั่วก็ตื่นก่อนพอเห็นว่ามีเย่ชิวตู่นอนอยู่ข้างๆก็โวยวายใหญ่เลยค่ะก็หาว่าเย่ชิวตู่อ่ะอุ้ยมานอนบนเตียงของนางทำไมมาเอาเปรียบนางเหรอ <laughs> เย่ชิวตู่ก็ลืมตาขึ้นค่ะแล้วก็แกล้งชิงลั่วบอกว่าเมื่อคืนน่ะยังไม่ได้เอาเปรียบเลยมาเดี๋ยวมาเอาเปรียบกันตอนนี้ละกันก็เย่ชิวตู่ก็กำลังทำท่าจะอยู่บนแล้วนะคะก็พอดีหนันหนานค่ะเด็กชายหนันหนานก็เปิดประตูเข้ามาเห็นฉากนี้พอดีก็โวยวายค่ะบอกว่าเจ้าศิษย์ไม่รักดีเสี่ยวเย่มานี่นะคือบ่นคือว่านะคะโกรธเสี่ยวเย่ค่ะเย่ เรียกเสี่ยวเย่นะคะ นี่เย่ชิวตู่ค่ะก็รีบลงมาจากเตียงแล้วก็อธิบายนะคะหลอกหนานหนานว่าอ๋อนี่เขาอะพยายามปกป้องชิงลั่วให้ออกห่างจากอี้สือไงต้องแยกนะต้องแยกทั้งสองคนนั้นออกจากกันก็เลยต้องทำเป็นคู่รักกันเนี่ยให้อี้สือเข้าใจไปอย่างนั้นเลย พอชิงลั่วค่ะได้ยินเข้าก็โกรธมากเลยนะคะก็เลยโบกพิษใส่เย่ชิวตู่ไปเลยค่ะ <laughs> มีแฟนเป็นหมอก็ต้องระวังนะคะ <laughs> โดนโบกพิษเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว หลังจากนั้นค่ะในช่วงสายๆเนาะชิงลั่วก็เดินมาหาหนันหนานนะคะก็เห็นภาพที่แบบเย่ชิวตู่ค่ะกำลังนั่งสอนหนันหนานนะคะเขียนตัวอักษรอยู่เรียนหนังสืออยู่นั่นเองอุ้ยนางมองภาพนี้ด้วยความอบอุ่นหัวใจค่ะก็เหมือนกับภาพพ่อลูกอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่านุ่มนวลค่ะนางก็รู้สึกอ่อนลงมาทันทีเลยนะคะแล้วนางก็จึงเดินเข้าไปในห้องแล้วก็บอกหนันหนานว่าเดี๋ยวไปกินข้าวนะอี้สืออ่ะเขาเตรียมไก่กรอบของโปรดของเจ้าไว้นะรีบมาละกันพอชิงลั่วออกไปแล้วนะคะเด็กชายหนันหนานก็พูดขึ้นว่าเขาอ่ะไม่ชอบอี้สือเลยไม่ต้องการเห็นหน้าอี้สือแต่ก็อยากกินไก่กรอบอ่ะ <laughs> เย่ชิวตู่ก็จึงบอกเด็กชายหนันหนานว่าเดี๋ยวข้าพาเจ้าไปกินไก่กรอบอร่อยๆในเมืองหลวงก็ได้ หนันหนานดีใจมากเลยค่ะก็บอกว่าไปไปมีไก่กรอบแน่นะมีแน่นะเย่ชิวตู่ก็บอกว่ามีแน่นอนนี่เย่ชิวตู่กับหนันหนานค่ะก็จึงเดินทางล่วงหน้าเข้าเมืองหลวงก่อนนะคะโดยทั้งสองเนี่ยได้ทิ้งจดหมายไว้ให้กับชิงลั่วค่ะที่กำลังนั่งรอหนันหนานนะคะพร้อมไก่กรอบ1ตัวค่ะโอ้ยทอดยังไงให้มันมีหงอนอยู่ด้วยมีหงอนไก่สีแดงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดู ในฉากนี้นะไอ้ไก่กรอบเนี่ย ความโกรธนะคะก็พุ่งเข้าไปในหัวใจของชิงลั่วอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากอ่านจดหมายเสร็จนะคะ จบตอนที่4แล้วนะคะก็บทละครเรื่องนี้อย่างที่แอดวานเคยบอกว่าไม่ได้ไก่กานะคะดูดีมีมิติทีเดียวก็มีความลับให้อยากรู้คำตอบแล้วก็มีความตลกนะคะขำๆอารมณ์ดีมาแจกผู้ชมด้วยค่ะเดี๋ยวไว้ไปต่อกันตอนที่5นะคะอุ้ยเรื่องนี้เชียร์จังเลย <laughs> ลำเอียง นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ